เข้าแถวรอ เข้าแถวรอ ในอีกคันทำไมไม่มา ไปทำไม ขออนุญาตเรียกขาน วีอาร์กู้ชีพคันที่สอง ไปทำไมทางนู้นมาทางนี้ก่อน เข้าแถวให้มันเป็นระเบียบเข้าแถวต่อแถว ไอ้ตัวเล็กเอ้ยไปเคลียร์เอามอเตอร์ไซค์เข็นมอเตอร์ไซค์ออกจากจุดสองคันเอาออกไปที่ไหนก็ได้ให้มันพ้น
เพลิงไม่ได้เบื้องต้นนะครับผมยัง มีผู้สูญหายอีก3 รายครับหาไม่เจอครับผมตอนนี้ขอทีมภายนอกเข้าไปค้นหาครับ
แล้วก็ประสานทีมกู้ชีพวิทยาครับเข้าไปประสานครับ เพื่อค้นหา ครับที่สามรายด้วยกันครับ
เข้าไปวะ ไปสิ ต้น เลยอีกหนึ่งชุด ขออนุญาต VR มาเลยครับอีกคันหนึ่งอ่ะ เขาแจ้งสูญหาย3 คนแล้ว เข้าเลยเอ็ม อันนี้ให้เข้าค้นหาแล้ว2 คน 3 คน โอ้ ทันไหมวะ กรุยไหมครับ
ค้นหาเลย
ทีมค้นหาวีอาร์กู้ชีพกำลังค้นหาครับมีผู้ ติดภายใน3ราย
นี่จะทำอะไรล่ะ เดี๋ยว
พบ1รายแล้วครับอยู่ในห้องน้ำ
สองเส้นพอ นั่นอะไร
อย่าลืมแจ้งเด้อ แจ้งวิทยุด้วย พบกี่รายอะไรกี่รายรายงานด้วย ทางนู่นเลย
โอ้ครับรู้ทางการจากวีอาร์ที่สุรินทร์ครับ
อีกแจ้งรอยนะ
แจ้งรอยถึงลาย เตรียมรถเคลื่อนย้ายออกจากอาคารแล้วครับ
แจ้งยังอันนี้แจ้งยัง
เห็นอยู่แต่ว่า
แจ้งศูนย์สถานการณ์พบผู้บาดเจ็บกี่รายอะไรกี่ราย แจ้งเองเลยเนี่ย ทีมค้นหาพี่ ผู้บาดเจ็บ2รายพบแล้ว เคลื่อนย้ายเวลานี้รู้สึกตัวหนึ่ง อาการเป็นยังไง มีอยู่3รายเจอกี่ราย เงียบ ทีมหนึ่งออกไปแล้วแต่ไม่ได้แจ้ง ประกาศคนหาย จะปล่อยนะ เอียงบอร์ดก็ได้ถ้าไม่ได้เอียงบอร์ด มัดดียัง
นี่เราสิหาอีกหนึ่งเนี่ย
เอาแจ้งเข้ามายังเข้ามา
ยังแล้วเดี๋ยวเราบอกไป
นี่เร็วๆ เหมือนเห็นทำเหมือนทำจริงอ่ะ
สายครับ ในบอร์ดเหรอนี่
วิ่ง
เมื่อกี้พี่เอ
<laughs>
<laughs>